ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ 15 จังหวัดรับมือวันนี้ถึงพรุ่งนี้ โดยในวันนี้ล่าสุดเวลาประมาณ 6 นาฬิกาทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงประจำวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันอาทิตย์จนถึง 6 นาฬิกาของวันจันทร์บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดนครราชสีมาเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้บริเวณดังกล่าวระมัดระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนในวันนี้ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ